เครดิตดีฟรีดาวน์ใครมีสลิปเงินเดือนเรามาคุยกันที่นี่ได้เลยครับ หรือว่าลูกค้าไม่มีเครดิตเครดิตใสสามารถมาติดต่อได้นะครับผม วันนี้พามาชมเจ้าตัว Toyota Hilux Revo ปี 2021 นะครับผมเป็นกระจังหน้าโฉมใหม่แล้วนะคันนี้บอกเลยเป็นหน้าโฉมใหม่นะครับผมดูครับกระจังหน้าสวยๆ เท่ๆ อย่างนี้ลูกค้ารับไปเลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟคู่หน้าฮาโลเจนนะครับผมอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะครับผมมีสลิปเงินเดือนมาคุยกันที่หน้าร้านครับ เราจัดให้เลย มาในส่วนของล้อนะครับผมได้ล้อเป็นล้อแม็ก TC 005 ตัดน็อตทองอย่างนี้ รับรองสวยงามแน่นอนคันนี้ ภายในตัวรถใหม่กริบบอกเลยคันนี้เป็นเครื่อง touch screen แล้วนะ ระบบเครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องเสียงโฉมใหม่แล้วนะ มาพร้อมกับพวงมาลัย power แอร์แบ็กคู่หน้าเบาะหนังเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผม ตู้ทึบตัดใหม่จดทะเบียนลงเล่ม ให้พร้อมขับขี่นะครับผม หากใครสนใจครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 7,000